ที่จริงนะครับเราก็ต่างรู้โทษและพิษภัยของเหล้าเบียร์กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ทุกวันนี้วัยรุ่นบ้านเรายังนิยมกันอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่าการตลาดของผู้ขายเหล้าเบียร์นะครับนั้นสุดยอดมากๆ เป็นความสามารถในการนำเสนอข้อดีของแอลกอฮอล์นะครับทั้งที่แอลกอฮอล์เนี่ยมันออกฤทธิ์เป็นพิษต่อร่างกาย และเขาก็มีกระบวนการสร้าง storytelling แบบเป็นกระบวนการนะครับ มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง อันแรกเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับวัยที่ขาดเพื่อนไม่ได้อย่างเช่นวัยรุ่นนะครับ เขามักจะบอกว่าเพื่อนกันมันกว่าอะไรทำนองนั้น อาสาเป็นเจ้าภาพจัดงานอีเวนต์ให้วัยคึกคะนองอย่างวัยรุ่นบ้านเรานะครับได้ปล่อยพลังกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกคอนเสิร์ตนะครับปาร์ตี้ต่างๆนะครับเอาดาราศิลปินนักร้องที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นเนี่ยเข้ามาร่วมงานด้วย แล้วก็มีการขับเคลื่อนวงการกีฬาวงการสุขภาพไปในระดับชุมชนให้เยาวชนนั้นจำได้ มากไปกว่านั้นนะครับ อันนี้โหดสุดๆเลยนั่นก็คือเขาออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำแร่เป็นโซดาเป็นเครื่องดื่มนะครับ มาเพื่อที่จะโฆษณาสินค้าเหล้าเบียร์ได้อย่างเต็มที่ และก็ไม่ผิดกฎหมายด้วย